พี่น้องเอ้ยซื้อหนึ่งได้สองครับผมพี่น้องครับนะครับซื้อหนึ่งได้สองงัวงามๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับมาให้พี่น้อง ครับครับครับอุ้ยแม่นี่เองคักพี่น้องครับผมเบิ้งพี่น้องครับ อันนี้ เชียงเชียงเบิ้งโอ้ เบิ้งพี่น้องครับงามๆเชียงเชียงโตใหญ่ครับแม่นี่นี่น่าสิ สูงไม่ต่ำกว่า150บวกเนาะน้องเสือเนาะ
ครับ
150เบิ้งพี่น้องป๊าดตัวงัวแม่นี่งามก็เลือดลอยครับผมพี่น้องเบิ้งแข้งขาใหญ่ครับเครื่องโบส ดาราประจำคอก ทราบว่าตัวนี้เป็นตัวแรกใช่ไหมนะครับ
ใช่
ที่ เริ่มการคิดจะเลี้ยงวัว
ครับ
นะครับเป็นตัวแรกแหกมันครับผมพี่น้องนะครับน้องเสือว่าที่คืออยากเลี้ยงวัวเอามาเลี้ยงแล้วมันเชื่องนะครับฮักนะครับเกิดความผูกพันครับผมพี่น้องนั่นคือจิตใจนะครับผมหัวใจผู้ที่
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง
ฮักวัว
โควิด 3 มื้อที่ผ่านมาร่วมมื้อนี้
ฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ในจังหวัดอีหลีก็คือ
เดี๋ยวอย่าลืมกดกระดิ่งให้นะเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องครับผมช่วงแรงๆจังซี่พาพี่น้องมาเบิ่งง่วงงามๆนะครับมื้อนี้มาทางขอนแก่นครับผมพี่น้องครับผมจังหวัดขอนแก่นนะครับเนาะมาพ้อกับเจ้าของฟาร์มเพิ่นครับผมพี่น้องเนาะเจ้าของงัวเพิ่นนะครับเป็นวัยรุ่นสร้างตัวครับผมพี่น้องครับผมที่มี หัวใจนะครับ รักงัวเนาะพี่น้องเนาะมักเลี้ยงงัวนะครับผมมักในด้านเกษตรกรเนาะพี่น้องเนาะเอานะครับพ่อครับ ทางเจ้าของงัวเพิ่นครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ น้องอะไรครับผม
ชื่อเสือครับ
ครับน้องเสือนะครับอันนี้เว้าไทยนี่เพราะว่าน้องเสือเป็น
เพิ่งมาอยู่ขอนแก่นประมาณ2 ปีครับ
เพิ่งมาอยู่ขอนแก่นที่จริงแล้วพูดไทย
อยู่ใช่ครับ เราเพิ่งมาอีสานเลยพูดไม่ค่อยเป็นครับ
โอ้ย พู ดสัมผัสสิบอกถึงบ่ดอกบัดนี้เอากันตกไทยตกเล่าเนี่ยกับยาบากันเด้อพี่น้องเด้อเอาน้องเสือครับผม
ครับ
วันนี้ มีวัวมาแบ่งไหมครับ
มีอยู่ครับมีแบ่งทุกตัวครับ
ครับมีมา แบ่งทุกตัวนานว่าแต่ราคาตรงใจจะไม่โดนใจโอเคครับผมอ้าวไปเปิดตัวแรกก่อนครับผม
ครับ ใช่ครับ ครับผม
นะครับน้องอ้าวนะครับผมมีตัวแม่
ครับ
แม่ท้องใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แม่ท้องอันนี้คุณพ่อนะครับคุณพ่อน้องเสือครับ
ท้อง
<laughs> นะครับพี่น้องโอ้ยนะครับชิปนี้ได้บอกว่าไทยได้พี่น้องเด้อนะครับ ตัวนี้ นะครับผมเป็นแม่สาวหรือแม่ท้องครับน้องเสือครับ
แม่ท้อง6 เดือนครับ
ท้อง6 เดือนนะครับพี่น้องเบิ่งครับอุ้ยงามงามพี่น้องนะครับท้อง6
ครับ
เดือนนะครับมี ตำหนินิดหน่อยเนาะพี่น้องเนาะกะสีพี่น้องก็เรียกว่า
ครับ มาสีขาวแซมนิดหน่อยครับ
มีสีขาวแซมๆแน่
ครับ
บ่ถึงกับด่างพี่น้องครับผมมีนิดหน่อยแต่ว่ารับประกันท้อง6เดือนใช่ไหมครับน้องเสือครับ
ครับ รับประกันท้องครับหกเดือนใบมีหลอดครบครับ
นะครับ ครับมีใบมีหลอดครบผสมตัวไหนครับ
ผสมโกลเด้งครับไฟอยู่ไหนล่ะ
โกเด้ง นะครับเอาเดี๋ยวค่อยเอามานะครับเบื้องพี่น้องครับผมเชียง
โกเด้งครับ
เบื้องนะครับยางครับน้องเสือถือว่าเป็น เด็กหนุ่มที่มีใจรักนะครับในด้าน ครับผมการเลี้ยง งัวเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยสุดยอดครับผมมือพี่น้องครับผม
เครื่องดำอยู่ครับ
หางเป็นพุ่มเป็นพ่วงเครื่องโบ๊ทเนาะนะครับเครื่องโบ๊ทนะครับแข้งขาดีรับประกันในเรื่องแข้งขาเนาะขาถกนะครับอุ้ยขาถกผมได้บอกไทยพี่น้องส่วนสุดนะครับซี่โครงสุดอย่างนี้นะครับถือว่าพี่พูดถูกไหมเนี่ย <laughs> นะครับ
ครับ ครับ ถูกครับ
ตัวนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตให้ถ่ายให้ พี่น้องดูก่อนนะครับพี่น้องเบิ้งครับงามๆนะครับอันนี้เป็น งัว ที่น้องเสือนะครับเอามาเปิดแบงให้พี่น้องเนาะครับเนาะสูงประมาณ100
142ครับวัดแล้วครับ
ครับ 140 40บวก42นะพี่น้องเนาะ ตามสายตาผมเบิ่งกันสิประมาณ140 140บวกบวกลบนะครับผมพี่น้องแต่ว่าน้องเสือวัดแล้ว142เนาะพี่น้องเนาะเอาแดงๆเครื่องบดเชื่องๆนะครับรับประกันท้อง1,000,000%นะครับมีตำหนินิดเดียวก็คือมีแซมอยู่ที่หัวเด้อพี่น้องเด้อนะครับตัวนี้นะครับ งัวท้องจังซี่ ท้องแบบนี้นะเปิดราคาเท่าไหร่ครับผมน้องเสือครับ
เปิดราคาไว้60ครับ
เปิดราคาไว้60อุ้ยพี่น้องงัวทองนะครับพี่น้องถือว่าราคา60นี้ต่อรองกันได้ใช่ไหมครับน้องเสือ
ได้ครับต่อรองได้ครับ
โอ้ นั่นแหละพี่น้องเอ้ยซื้อหนึ่งได้สองครับผมพี่น้องครับนะครับซื้อหนึ่งได้สองงัวงามๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับมาให้พี่น้อง
ครับ
ครับครับครับเบิ้งในเพลงพี่น้องอุ้ย สุดยอดครับผมมีใบมีหลอดเดี๋ยวไอ้โกเด้งโกเด้ง
มี ครับ
นะครับเอาเบิ้งพี่น้องนี่ครับเด้อมีใบมีหลอดไว้พร้อมนะครับมิสเตอร์อ่านบอกครับภาษาอังกฤษนะครับผมโกเด้งนี่แหละครับ
ครับ
031เนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
นะครับผมกำหนดคลอดเดี๋ยวพี่ท่านด้านนี้หลอดใบหลอดมีกำหนดคลอด
กำหนดคลอด
30
30มิยอครับ
ครับครับ64เนาะพี่น้องเนาะอ้าวอีกบ่โดนเด้อพี่น้องเด้อเอาไปกินน้องครับผมพี่น้องครับผมงวดตัวนี้สำหรับผู้มัก
64 ใช่ครับ
งวดแม่ม่านเนาะพี่น้องเนาะนะครับน้องเสือนะครับที่จะขายนี่เพราะว่า เพิ่นจำเป็นแน่พี่น้องบ่แม่นจำเป็นเรื่องอื่นเด้นะครับจำเป็นเพิ่นสิไปเฮ็ดงานใช่ไหมครับน้องเสือครับ
ใช่ครับเรียนจบมาแล้วว่าจะไปลองทำงานดูครับ
เรียนจบมาแล้วผมเรียกแต่งัวเลยก็เลยว่าลองเปลี่ยนแนวไปเฮ็ดแน่ไปสายด้านการเรียนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
น้องเสือเรียนพะนะโอ้ยข่อยว่าแล้วตัวข่อยสิตก <laughs> เรียนจบที่ไหนครับ
จบที่ราชมงคลครับ
ราชมงคลขอนแก่นเนาะ
ดีครับ ใช่ครับ
นะครับผมสาขา
ช่างท่ออุตสาหกรรมครับ
โอ้ช่างท่ออุตสาหกรรม
วิศวกรรมท่ออุตสาหกรรม
เป็นยังไงพี่น้องช่างทอแต่ว่ามาเลี้ยงงัวก็เพิ่นก็เลยสิไปเฮ็ด ใน สายที่เพิ่นเรียนมา นี่อีกตัวที่สองนะครับน้องเสือครับนี่ตัวนี้โอ้ยแม่นี่แห่งคักพี่น้องครับผมเบิ่งพี่น้องครับ อันนี้ เชียงเชียงเบิ่งโอ้ เบิ่งพี่น้องครับงามๆเชียงเชียงโตใหญ่ครับแม่นี่น่าสิ สูงไม่ต่ำกว่า150บวกเนาะน้องเสือเนาะ
ครับ150 บวก
150 เบิ่งพี่น้องป๊าดตัวงัวแม่นี่งามก็เลือดลอยครับผมพี่น้องเบิ่งแข้งขาใหญ่ครับเครื่องโบสนะครับพี่น้องครับผมแต่ว่าสิออกเป็นสีนวลๆแน่จักหน่อยนะครับเนาะพี่น้องเบิ่งในเพียงครับวิ นะผม นะครับ ตัวนี้ ผสมหรือยังครับผม
ผสมแล้วครับ
ผสมแล้วนะครับ
รอผ่านรอบครับวันที่
รอผ่านรอบ
รอบแรกวันที่20ครับ
นะครับโอ้รอบแล้วเอา20สิวันนี่
ครับผม
เอาพี่น้องผู้ใดอยากเอาไปรุ่นเบิ้งได้พี่น้องเด้อนะครับเบิ้งครับผมเพิ่นเอาแยกลูก งัวนะครับผมเอาแยกลูกแต่ว่าผสมแล้วรอบผ่านรอบครับผมพี่น้องงามๆนะครับเชื่องๆนะครับผมพี่น้องครับผม ตัวใหญ่ๆสวยๆอย่างนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับผมน้องเสือครับ
เปิดที่60ครับ
ฮะ
60ครับ
60พี่น้องครับโอ้ยนะครับ แมนบ่จะได้60เนี่ยคือเปิด
เฮ้ย
บอกราคาผิดหรือเปล่าครับ
โอ้70ครับ
เอาขอเปลี่ยนเด้อพี่น้องเด้อขอเปลี่ยนกัน60ผู้ไทยอยู่นี่สิซื้อเอาทันทีสิเนี่ย70ครับผม น้องเสือ ตื่นเต้นแน่จังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะนะครับว่าได้ออกช่อง YouTube กันเลยตื่นเต้นแน่จังหน่อยนะครับ เปิดที่70ต่อรองกันได้นะครับน้องเสือแต่ไม่รับประกันท้องนะครับตัวนี้บ่รับประกันท้องเพราะว่า
ครับผม ใช่ครับ มันเพิ่งผสมครับ
ครับเพิ่งผสมรอผ่านรอบ
มันยัง ไม่ได้ครับ
นะครับรอผ่านรอบวันที่20นี่นะครับ 20 เมษายนนี่ครับผมอุ้ยพี่น้องเบิ่งในเพียงครับแข้งขาใหญ่เครื่องบดนะครับพี่น้องเนาะนะครับอันนี้มาไทยตอนแรกเด้อพี่น้องเด้อนะครับนวดตัวนี้ออกสีนวลๆนะครับแน่ผสมตัวไหนครับผม
20 นี้ 20 นี้นะครับ ผสม CY 096ครับ
โอ้ยของดังตัวนี้แม่นี่ครับผสม CY 096นะครับผมพี่น้องครับ
ครับ
วันดูวันผสมนะครับ
วันผสม
นะครับให้พี่น้องเบิ่ง
วันที่30
30 มีนา
มีนาครับ
นะครับเอาวันที่20เด้อพี่น้องเด้อครบรอบนะครับใบหลอดมีครบพร้อมพี่น้องอยากเอาไปรุ่นตัวใหญ่ๆนะครับเปลี่ยนราคาเท่าไหร่นะครับน้องเสือครับ
ราคา 70ครับ
เอายืนยัน70เด้อพี่น้อง
ครับ
<laughs> ปันสิว่า
ต่อรองได้ครับ
6 คันสิว่า60นี่อันผู้ไทยสิซื้อเอานะครับ
ผมสูง 150 บวกอยู่ครับ
70ต่อรองได้ นะครับเนาะ70ต่อรองได้พี่น้องครับผม
ครับ
เบอร์โทรผมขึ้นไปหน้าจอเด้อเพราะว่า น้องเสือเพิ่นสิได้บอกเบอร์โทรไว้ให้นำเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะไอ้บ้านเราบ้านอะไรนะน้องเสือนี่
บ้านดอนยางครับ
บ้านดอนยางตำบ
ตำบลศิลาครับ
ลศิลา
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองขอนแก่นเนาะ
ครับ
นะครับเอา เผื่อพี่น้องสนใจเอาบอกเบอร์โทรหน่อยพี่ลืมถาม
เบอร์โทร097ครับ
097
062
062
4632ครับ
4632เอาผมสิขึ้นไว้แต่ก่อนที่จะถามผู้ละพี่น้องลืมถามตัวละตื่นเต้นคือกันครับว่าสิได้งวดตัวละ60นะครับพี่น้อง <laughs> เอาบัดนี้ไปเบิ้งอีกตัวนึงครับผมพี่น้องนะครับเนาะน้องเสือตัวนี้ใช่ไหมครับนี่เปิดแบ่งไหมครับ
ดาราชุมพรครับ
ดาราประจำคอก ทราบว่าตัวนี้เป็นตัวแรกใช่ไหมนะครับ
ใช่ครับ
ที่ เริ่มการคิดจะเลี้ยงวัว
ครับ ครับ
นะครับเป็นตัวแรกแหกมันครับผมพี่น้องนะครับน้องเสือว่าที่คืออยากเลี้ยงวัวเอามาเลี้ยงแล้วมันเชื่องนะครับฮักนะครับเกิดความผูกพันครับผมพี่น้องนั่นคือจิตใจนะครับผมหัวใจผู้ที่ฮักงัวเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยสุดยอดเลยครับพี่น้องตัวนี้เบิ้งแข้งขาพี่น้องเครื่องโบสนะครับ แข้งขาผมก็จีบเพิ่นอยู่นะครับบ่รู้ว่าน้องเสียสิว่าจังไหนครับกำลังมาจีบเพิ่นอยู่ครับผมพี่น้องเบิ่งนะครับเบิ่งตะนอกครับผมพี่น้องนอกครับนอกตั้งหลังตรงนะครับนี่คือนะครับสัญลักษณ์ของ งัวที่สิเป็นแม่บอกที่ดีนะครับพี่น้องนะแดงแดงแป๊ดเลยครับพี่น้องแดงจนแสบตาตัวนี้บ่เป็นลูกเพิ่นเด้อครับเด้อนะครับเป็นงัวน้อยอีกตัวหนึงนะครับบุงสูงประมาณเท่าไหร่น้องเสือ
อันนี้ก็
น่าจะ147เนาะ
45 บวกครับ
45บวกอ่ะ แต่ตามสายตาพี่ดูน่าจะ47บวกครับผมพี่น้องอ้าว47แป150พุ่นละครับอันนี้งัวสาวหรือวัวผสมแล้วครับ
ผสมแล้วครับ
อ๋อผสมแล้วโอ้ยพี่น้องผสมแล้วเด้อพี่น้องครับ
ผสมเมื่ อวันที่
ครับ
8 มกราครับ 64
โอ้อันนี้ผสมวันที่8มกราคม64ผสมตัวไหนครับผม
ผสมทศพลครับ YZ116 ครับ
ทศพลไวแซดนะครับ116นี่เด้อพี่น้องเด้อตัวผสม
116 ครับ
ไหนดูหันดูทาง นี่ครับพี่น้องครับใบหลอดมีครบพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
8มกราเอ้าตอนนี้บ่สิบ่ได้3เดือนแล้วติ
ครับได้แล้วครับ
ครับ 3เดือนแล้วเนาะนะครับโอ้
ครับว่าจะ รอตรวจท้องเนี่ยครับ
ครับรอตรวจท้องรอหมออยู่ได้ยินว่าเอิ้นหมอมาหมอบ่ท่านได้มาตรวจให้พี่น้องแต่ว่าเบิ่งแล้ว
ใช่ครับ ครับ หมอหยุดสงกรานต์ครับ
<laughs> หมอติดสงกรานต์แต่เบิ่งแล้วเบิ่งจิ้มเพิ่นก็หดแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับ
ครับ
น่าจะผ่านแล้วครับนะครับอันนี้คือตัวนี้นะครับเป็นนะครับผม ที่เด็ดประจำคอกนะพี่น้องเนาะสวยๆนะครับเชียงๆครับผมพี่น้องครับอันนี้นะครับน้องเสือเพิ่นกสิเปิดคือกันคันราคาโดนใจหรือว่าพี่น้องมักโทรมาถามน้องเสือได้เนาะผมเสียวเบอร์โทรขึ้นไปให้ พี่น้องกันแล้วกันนะครับตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับน้องเสือครับ
เท่าไหร่
อ้าว กำลังคิดอยู่ครับผมพี่น้องเอา ครับพี่น้องครับเปิดถือผมเอาเลยได้นี่ <laughs>
เปิดไว้ที่ 80 ครับ
เอาเปิดไว้ที่80นะครับป้าดพี่น้องครับงัวทองนะครับงัวติดทองแล้วพี่น้องบ่มั่นใจว่าสีทองหรือบ่ทองบ่พี่น้องนะครับมาเอาหมอมาตรวจได้เนาะพี่น้องเนาะนะครับผมเปิดไว้ที่ราคา80ตัวนี้80ต่อรองได้ไหมครับ
ครับ ได้ครับ
โอ้ยพี่น้องเอาให้พี่น้องเบิ่งกันชัดๆครับผมพี่น้องครับงามๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับเบิ่งครับผมแข้งขาดีนะครับหางใหญ่ๆนะครับหางแปะลากดินครับผมพี่น้องนี่คือผมงัวที่เป็นแม่บอกได้เลยครับผมพี่น้องสวยๆนะครับแล้วตัวเล็กๆล่ะครับน้องเสือครับ
ตัวเล็กก็แบ่งอยู่ครับ
แบ่งอ้าว <laughs> เอาเดี๋ยวเบิ่งครับเพิ่น ยกคอกเลยพี่น้องคันราคาโดนใจยกคอกเพราะว่าน้องเสือสิไปเฮ็ดงานเนาะครับเนาะจะไปทำงานที่ไหนนะครับ
ทำงานที่ฉะเชิงเทราครับ
ครับฉะเชิงเทราเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยเอาเรียนจบมาก็ ไปทำงานในสาขาที่ตัวเองเรียนมาเนาะนะครับตัวนี้งัวน้อยเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งแล้วแม่สาวน้อยก็ประมาณ
ครับ
น่าสิ7 เดือน6-7 เดือนเนาะ
ครับ
นะใช่
6 เดือนกว่าครับ
6 เดือนกว่าๆนะครับเชื่องๆนะครับพี่น้องเพิ่นเอาแยกแม่มานะครับน้องเสือกันเลยเอามาเลี้ยงนะครับเพิ่นมาสิเลี้ยงงัวบัดนี้ก็เลยสิมีภารกิจไปเฮ็ดการเฮ็ดงานซั่นนี่ตัวนี้แบ่งเท่าไหร่ครับผมเปิดแบ่งเท่าไหร่ครับน้องเสือ คิดอยู่คิดอยู่ <laughs> โอ้ยเป็นจังซี่ครับผมพี่น้อง อันนี้คือพ่อค้าคนใหม่นะครับเราจำใจต้องอยาก บ่อยากขายแต่ว่าก็ต้องได้เอาออกไปเพราะว่าเจ้าของสิเฮ็ดงานนะครับ ยังรักอยู่ใช่ไหม <laughs> ยังรักยังเสียดายอยู่นะครับเนาะ
มัน คนครับ
นะครับเอาตัวนี้โทรมาถามเพื่อนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ถามน้องเสือเบิ้งนะครับว่าตัวนี้น้อยห้าพี่น้องสนใจอยากไปเลี้ยงมาถามราคาเบิ้งเพราะว่าตอนนี้น้องเสือกำลัง คิดหนักอยู่ <laughs> สิเปิดแบงค์ตัวไหนครับผมพี่น้องมีแม่ทองรับประกันท้อง1,000,000%บ่เป็นร้อยนะครับ แม่ขาวนะครับแม่ขาวนี่ก็ ยังบ่ทันรับประกันท้องแต่ผสมแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับแม่ขาวนี่ครับนี่สู้ให้เบิ่งอุ้ยใหญ่ครับซ้ำสร้างนะครับรอผ่านรอบวันที่20นี้
ครับ
นะครับแล้วก็ตัวทีเด็ดนะครับพี่น้องเนาะนะครับผม เจ้านางงามน้องนางงามนะครับเบิ่งงามครับนะพี่น้องครับตัวนี้นะครับผม80นะครับพี่น้องราคานะครับ80นะครับผสมแล้วแต่ว่าท่านในตรวจท้องผสมมาผ่านมา3เดือนแล้วครับผมพี่น้องแต่เดือนมกราเราพี่น้องสนใจโทรถามน้องเสือได้นะครับน้องเอาขอบคุณน้องเสือมากครับผมขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับไปทำงานก็ขอให้โชคโชคมันหมานร่ำรวยร่ำรวยนะครับเนาะครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยพี่น้องเอาเบิ้งง่วงงามๆเบิ้งง่วงงามๆนะครับก่อนจบคลิปนี้พี่น้องฝากไว้กันแล้วกันครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับหรือว่ากดกระดิ่งในเด้อพี่น้องเด้อเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปครับผมให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งนะครับมีความสุขครับผมนะครับเงินทองไหลมาเทมาเด้อพี่น้องเด้อเอาโทรมากันแล้วกันฉันมักงัวครับสวัสดีครับ